คุณผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พาคุณผู้ชมมาตาม นาคปูร่างปู่อุดมนะครับ วันนี้นะครับ มีพิธี น่าจะขึ้นศาลร่างปู่อุดมนะครับ เดี๋ยวพา FC มาดูปู่ลงแล้วจะให้ตัวไหนนะครับ ปู่ร่างอุดมอยู่ อำเภอสตึกนะครับ ปู่ผ่านร่างแล้วก็ เดี๋ยวจะดูว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ปู่อุดม ร่างปู่อุดมนะครับ
ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว
ดูมือเด้อพี่น้อง ให้เบิ่งมือเด้อพี่น้อง ดูที่มือปู่นะครับผม
ปู่กำลัง
พี่น้องเบิ่งมือปู่เด้อ ดูมือนะครับผม ดูมือ ดูมือนะครับ 41 นะครับผม 41 มีสีบ่ ดูที่มือปู่นะครับ
เลขได้เลยบ่
สี
ไม่มี
ขอเสียงสาวโสด
ครับ FC นะครับ
มาเถิดทั้งหญิงและชายจะได้รำกันตรึมพร้อมกัน
โชว์ตัวเลขเลยนะครับ FC เลขปูได้แล้วนะครับ
มาเถิดและไม่ต้องงามครานมาเถิดไม่งามขวัญ
เลขปูร่างปูดมนะครับ 041 นะครับ041กับ24นะครับ041กับ24ด้วย FC นะครับ ดูทั้งสองช่องนะครับ
มาเถิดและไม่ต้องครานมาเถิดไม่ต้องขวัญ
041กับ 24นะครับ
มาสวยแล้วก็ตั้งวันอารมณ์สนุกวารมสนาน
041 กับ 24นะครับ
นี่แหละนะศิลปินอีสานว่าต้องใจ ศิลปินอีสานว่าต้องใจมาบ้านอื่นบ้านไกลขอให้สนุกให้สนาน
041กับ24 FC นะครับ42นะครับ041กับ42นะครับ เลขร่างปูลมนะครับผ่านร่างนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้เป็นวันขึ้น ศาลท่านนะครับ
ขอเสียงคนยังไม่มีผัว
นี่ศาลตายายนะครับ ศาลตายายนะครับ
ไอ้ผู้ชายที่มันเมามัวก็เอาเถิดไหมน้อง
ผมกำลังเขียนให้นะครับ FC นะครับ
รอเร็วนะครับ ผมจะเป็นตัวไหนนะครับ
เสียงอาจจะดังนิดนึง FC นะครับเพราะว่า
50
50
จุดจุดจุด509พะนะ
509
เลขไทยเด้อครับ
เลขไทย
เราปิดไปจ่อย ปิดไปก่อน ผมนะครับ
นี่ครับ FC ปูพานร่างเขียนเลขให้นะครับ โยนเลยครับ นี่เด้อ FC
เอาเบิ่งเอาพี่น้อง
พี่น้องเบิ้งเด้อพี่น้องเบิ้งเอาเลยครับ
ดูจะเป็นตัวไหน
อ๋อเป็นเลขไทยเด้อพี่น้อง
เป็นเลขไทย
คือว่า241
เลขอย่างเลขไทยเลข FC นะ
ไหน
50
ดูกันหน่อย
509ป่ะ
509
09ของ07
8 4
5
9
50
7
บ่เก้ากับ7แล้วครับพี่น้อง
เบิ้งเอาเบิ้ง
น่าจะเป็น507 509แล้วก็
ให้เขียน
241เนาะ
241
509แล้วก็241อ่ะแคปพี่น้องแคป
509
เป็นตัวไหนเนาะนะครับ
แคปไปเลยแคปไปเลยนะครับ
แคปไปดูเลยเอาใน FC ได้แคปไป
3ตัวนะครับมีแต่3ตัวด้วย2ตัวตัดเล่นเอาเอง
2
นะครับ2ตัวตัดเล่นเอานะครับ
เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่
เอาให้พี่น้องแปลเอานะครับแคปหน้าจอ
สำหรับแม่ล่าง นะครับปู่หลวงอุดมนะครับผม
509 หรือ 507หรือว่า241
เอาแชร์ไปแชร์ไปนะครับผมแชร์แชร์ได้พี่น้องนะครับ
2 ตัวตัดเล่นเอานะครับ
แชร์แชร์ให้ถึง 15แชร์20แชร์นะครับ
509 นะครับ เนี่ยเขียนในจะไหน ได้ปะ
ตัวเลขก็ประมาณนั้นเนาะ
เนี่ยยังเขียนให้หน่อย
แอดจะขึ้นให้ดูตามที่แอดเห็นเนาะเดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ FC คน
เมื่อนี้ ปู่หลวงพ่อปู่โดม กูได้มา กู้นาให้กับดวงวิญญาณ ผู้น้องของล่าง งวดก่อน กูก็ได้กู้นาให้กับดวงวิญญาณ ผู้เป็นอายเราเด้อ ก็ได้เป็นผลสำเร็จไปแล้ว ขอเพียงแค่หมู่มึงมาได้มาลงซื่อๆ
ฟังนู่นเลยครับ เอาอีกฟังเลยมั้ย ปากกา
โชคลาภร้อยของกูงวดนี้ กูก็เน้นอยู่ในนี้นี่ละ ให้หมู่มึงพากันตัดกันเอาเด้อ
509 241
นะครับเป็นเลข50 509
โชคลาภลอยอยู่ในนี่งวดสิมานี่ อยู่ในนี่นี่ละมันบ่ไปไกลดอก
ปูว่าให้ฟังหนะครับตัวใดครับ เบิ่งแล้ว เบิ่งบ่ค่อยออกปานใดครับ
มึงอย่ามา ล่อตัวกูให้กูเว้าถอะ กูโหอยู่
บ่ทันเพิ่นดอกบ่ทันเพิ่นดอก
มันเบิ่งแล้วมันบ่ชัดไหมครับ
บ่ชัดนะปู
มันเป็นเลขไทยเนาะ
ปูแบบชัดๆหน่อยปูเสียงแบบ จะบ้าหน่อยปู
509หรือ 507เนี่ย
50
509
นั่นบาท
นั่นเลยแบบนี้แหละนี่
509 เด้อพี่น้อง509นะครับ
509
ให้พากันตัดกันเอาอยู่ในหันนั่นละ
509ก็อะไรปูอีกอันหนึ่ง
อยู่ข้างล่าง ก็เป็นของตายายเด้อ ของกู509ของสารตายายเพิ่นให้841
841
ใช่ละ
บะเชงแล้วพี่น้องชัดเจน
841โอ้ชัดเจนเลย
ให้พากันตัดกันเล่นเอาอยู่ในหันนั่นละ พอดมือมาอย่าพากันว่าอันอันแอนแอนอีก หันกูปล่อยลงแล้วนั่นน่ะ
ในเพลงไหน
509 841 841หรือ241ฟังมาทัน
ของสารตายาย841
เลข8เด้อพี่น้อง
841พี่น้องเด้อ
841นะครับ841
ข
841
องกู509
509สาธุสาธุเด้อ FC คนทุกท่านนะครับ ปูลงมาเขียนให้เลยตะโกนบอกด้วยนะครับ นะครับ ปูเน้นๆให้ตัดเล่นด้วยนะครับ
ผมบอกกับฟังเสียงเอาตัว
สาธุ ฟังเสียงเอานะครับ
509 841นี่เท่านั้นครับ
สองตัวของกู
สองตัว FC
กูบอกสองตัวมันเปล่าขอบอกเลย
โอ้บอกไม่นะครับสามตัวนะเพิ่งจะปิดเพลง
ปิดเพลง
โชคลาภร้อยของกูงวดนี้509
ครับ
509นะครับผม
509
ของสารตายาย เจ้าแม่เพ่นเสียกับปู่ขุนหาร เพิ่นให้841
841
41ด้วยนะครับผม
ของกู สองตัวข้างล่างนั่นละเย็บเบิกบักเบิก งวดบางหันกูก็ให้ ไปแล้ว9151กูเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่บอกมันมีแต่อีเปึกเปึก
อืม
งวดบางหันนั่นเด้อ หมู่มันก็พากันเปึกหลาย กูให้โตเป็น หมู่มันก็พากันเอาบ่ได้ งวดนี้ของกูก็ให้แขนแขนคือเก่า กูให้กูนะ ของดวงวิญญาณน้องชายของล่างเด้อ งวดก่อนเป็นของดวงวิญญาณของพี่ชายของล่างกูให้ไปแล้ว51กับ24แต่โชคลาภร้อยนั่นออกตัวไหนบอกกูกันนะ
51
51
951
951
งวดนี้ กูให้กูนาให้กับดวงวิญญาณ ของน้องชายของล่างแขนแขน เข่งเข่ง9509ของกู สองตัวฟังให้ดีทั่วราชอาณาจักร คันได้แล้วก็ให้มาหัวมาบุญ03
03
03
03นะครับผม
03
03กับ25
03กับ25
03กับ25นะครับ
03กับ25
เอามายาสูบเอามาให้กู
03กับ พี่น้อง
03กับ25นะครับ FC มี 03กับ 25 นะครับ
3 ตัวของ ปู่ยมอุดม509ของแม่ย่า941แล้วก็3ตัว03กับ25เด้อทุกคนนะครับผม นอกตัวก็แคป
03กับ25ได้ FC นะครับ
ไปเลยเด้อ
ในเลข3ตัวมันก็มีประมาณนี้นะครับ FC
โชคลาภร้อยกระตัดเอาเด้อสามตัว
909 นะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ของ สารตายายคือกัน
841 นะครับ
ของกูคือกันเด้อ คันได้ของกูไปแล้วอย่าสิว่าไม่ได้ซื้อเด้อปู อย่าเว้าให้กูได้ยินอีกเด้อ โชคลาภ103โตของกูงวดนี้ หมู่มึงอย่าลืม ว่ากูกู้นาให้กับดวงวิญญาณของล่างเพิ่น งวดก่อนกูกะกู้ให้แล้ว51ก็ได้เข้าไปแล้ว งวดนี้กูก็ให้เข่งๆคือเก่า เที่ยกูเสียมากกูก็จะมาเมียคือกันล่ะสู คันได้แล้วก็ให้พากันมาร่วมเอาบุญเด้อ ของล่างเพิ่นยังขาดยังเหลืออีหยังอยู่ก็ยังหลายอยู่เด้ เพิ่นให้กูกำลงมาเด้อ เข่งเข่ง เพิ่นให้กูกำลงมาแล้ว เพิ่นให้กูกำหน่วยไข่ อันใด ตัดกันเอาอยู่ในหันนั่นละ
509
แคปหน้าจอ FC แคปหน้าจอนะครับ
ของกูก็บ่หลายดอกกูไก่เข่งคือเก่า มันมีแค่ซ้ำนี่ล่ะของกูกูกำมานั่น มันบ่หลายปานใดดอก
สองตัว03ก่อนครับ
ของตายาย841
ของตายาย841นะครับ
ของสารตายายเด้อ
ไปอ่านก่อนได้ปู
อย่าอันอันแอนแอนถอะ หันกูปล่อยออกไปแล้ว
ปล่อยออกก็อัน
03กูเคยไปให้กับตาจันตาเซ่มาแล้ว กูกะกำมาคือเก่านั่นละ25อันนี้ก็คือย่านพาหนะของล่าง ย่านพาหนะของล่างอยู่ไส โตขั้นไม้อยู่ไส ของย่านพาหนะของล่างนั่นให้หมู่มึงพากันไปเบิ่ง มันอยู่ในหันนั่นละคือกัน
ไปทั้งคน
ครับปัจจุบันอะไปทางนี้เลยเราจากคุณมาเพื่อเสียแล้วเอามาใส่อยู่ที่
ทะเบียนรถเพิ่นอย่างนะ841
8941ครับ
8941เนาะ
ตัวเดียวกันจ้ะนะ
941ทะเบียนรถเพิ่นนะครับ
จอดที่พุ่นนี่ ถามอ้าย
รถยังรถยังรถ
รถเดมอเตอร์ไซค์เลยครับจอดที่นี่ละนี่ คันของผู้เสียที่ว่าของพี่ชายผู้นี้ครับ ของผู้ชายผู้นี้ครับ
894
41คือกัน
ครับ FC ทุกคนทุกท่านสรุปเลขนะครับ
เพิ่นสามตัว
ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ
อันนี้8941
8941นะครับ
นี่
ตรงการที่เพิ่นเขียนให้เลยนะครับอ่ะ
841
เลขประมาณนี้เลย FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านได้เฮงๆรวยๆกับเลขปู่อุดมผ่านได้และเขียนเลขให้นะครับ มีทั้งสองตัวแล้วก็สามตัวเลขประมาณนี้นะครับอ่ะ ติดตามคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้กันขอบคุณครับ FC ทุกคนทุกท่านนะขอให้รวยๆนะครับ ปังๆนะครับ